ออปชั่นสายลุยนานๆมาที 2.8 ออโต้ Rocco ชุดแต่งเต็ม ราคาป้ายแดง 1,150,000 วันนี้เอาไปเลยครึ่งคันเพียง 639,000 บาท อยากให้เห็นว่า Rocco เนี่ยมันทำรถวิ่งมาสวยมากเลยนะพี่ดูดิ แล้วคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ก็คือเป็นแอร์ดิจิตอลนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้
ค่ะ
6 สปีดนะ เครื่อง 2.8 นะเฮียย้ำนะ
ค่ะ
เป็นตัวท็อปไม่ใช่ 2.4 นะ
ค่ะ
นานๆจะมาทีนะ บอกได้เลย 2.8 หายาก เพราะคุณออกป้ายแดงราคามันสูงกว่า
อืม
2.4 เยอะ
ค่ะ
ก็นานๆจะมีเข้ามาประหยัดไปครึ่งคัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณสามีรีวิว
มีรีวิ ว
มาค่ะ มากับแต่งจัดเต็มราคาหายไปครึ่งคันนะคะ
เขาเรียกว่ามันหล่อมาตั้งแต่เกิดพี่นิวที่พูดว่ามันแต่งมาเต็มมันแต่งมาจากโรงงานนะ
เออ จ้า
เราไม่ได้แต่งมาให้นะ
ค่ะ
เทียบง่ายๆเลย ถ้าของแต่งเต็มๆอีซูเรียกว่าอะไร
X Series
นาวาร่านิสสันเรียกว่าอะไร
Black Edition
แล้วโตโยต้าเราเรียกว่าอะไรครับ
Rocco
ตัวนี้เป็น 2.8 4 ประตูออโต้แต่งเต็มนะ
ค่ะ
ป้ายแดง
ค่ะ
1,150,000 นะกระจังหน้าดีไซน์รมดำหล่อๆมาให้นะ
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
ไฟตาเนี่ยแพงมากนะพี่นิว โปรเจคเตอร์ LED Daylight Running Time แต่มี
เอ อ
Adaptive ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ
อ่า
ก็คือมันเป็นตัวท็อปแหละ ออปชันมันจะ
จ้ะ
มากกว่าตัวปกติ
ค่ะ
ไฟสปอตไลท์เท่ๆมาให้เรียบร้อยนะ
จ้า
แล้วหล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม
มาเต็มนะคะ ใส่รองเท้ามาให้เรียบร้อยแม็กดำๆดุๆไปเลย
จริงๆเฉพาะ Rocco นะครับ ถึงเป็นลายแม็กตัวแต่งแล้วก็รมดำแบบนี้นะคิ้
มีคิ้วนะคะ
วหล่อๆนะ
ใช่
นี่โลโก้
ค่ะ
2.8 นะ ไม่ใช่ 2.4 นะ
เป็นเครื่อง 2008 นะคะอัตราเร่งดีขึ้น
ตัวท็อป 1 GD 177 แรงม้า 420 นิวตันเมตรวิ่งโคตรดี
ค่ะ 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 มากับกระจกมองข้างนะคะ
หล่อๆนะนี่มาแล้วจ้า
keyless นะคะ เข้ารถสะดวกสบายกุญแจอยู่ในกระเป๋า
เจอ ไหม4 ประตู keyless ยากนะ ต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นนะ
ก็ใช่ อันนี้คือมาจากโรงงานไหมคะ
ใช่ถ้าเป็นตัวแต่งก็จะเป็นมือเปิดโครเมียมรมดำมาแบบนี้เลยหล่อๆเลย
จ้ะ
roll bar เท่ๆของ Rocco
จากโรงงานใช่ไหม
โรงงานแล้วก็สติกเกอร์ Rocco นะ
ใช่ อันนี้จากโรงงานหมดเลย
ตัวนี้นะดีไซน์มาก็กันชนหลังสไตล์เดียวกับ Rocco ตัวใหญ่ๆหน่อย
ดีไซน์สวย
ใช่แล้วก็มีจอมีกล้องให้เรียบร้อย
ร้านแบบนี้ต้องมีกล้องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ ก็ถือว่า body เนี่ยใหญ่ๆ สายลุยๆ tough ๆเลย พี่นิวสังเกตไหม
ค่ะ
ถ้าเป็น X Series เนี่ยติ๊กเกอร์มาเต็มเลย
มาเต็ม
Black Edition เต็มกว่าแต่ Rocco เนี่ยดูง่ายๆนะ
เต็มเต็ม
คือสไตล์แบบน้อยๆนะ แต่ดูแบบ
ค่ะเรียกว่า
ว้าวๆอ่ะ
มินิมอลแต่เยอะ
ใช่ดูแบบไม่เยอะแต่ดูเท่นะ
ใช่
ดูดุดัน
ค่ะ
แล้วก็ roll bar กับสติ๊กเกอร์เนี่ยสไตล์แบบดุดันเลย
คูลๆขึ้นมานิดนึง่นะ
ใช อ่ะพี่นิวมาดูภายในอยากให้เห็นว่า Rocco เนี่ยมันทำรถวิ่งมาสวยมากเลยนะพี่ดูดิโอ้โหเป็นไงเคยเห็นไหม
ดิฉันนึกว่ากุญแจเวลไฟ
คล้ายๆนะ
นะคะ
ก็คือเป็นกุญแจ keyless นะครับไม่ต้องใช้กุญแจบิดนะแล้วก็มีกุญแจเล็กๆสำหรับกดออกมาได้ด้วยถ้าใครแบบว่านี่เป็นกุญแจเล็กๆสำหรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จอดติดแล้วเอารีโมทไว้ในรถนะตัวนี้เป็นตัวท็อปมองง่ายๆคือนี่เบาะปรับไฟฟ้านะครับให้มาพวงมาลัย multi ให้ cruise control แล้วก็ดีไซน์เนี่ยเป็นหน้าจอค่อนข้างสวยเป็นดิจิตอลเนาะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
แล้วก็มีจอมีกล้องมาให้หมดนะแล้วก็มีพวกนำทางของ Toyota ด้วยนะ
พูดถึงสภาพนะคะความใหม่ความกิฟนะคะพวงมาลัยนี่หนังเนี่ยก็ยังแบบว่าสวยๆนะคะ
ใหม่มาก คือเนื้อรอนหนังพวงมาลัยเนี่ยเฮียบอกได้เลยนะเจ้าของใช้ป้ายแดงมือเดียวเนี่ยค่อนข้างสวยเนื้อยังเต็มๆอ้ยู่เลยนะ
ค่ะ ได แล้วก็หลังคาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่เบาะสี่ที่นั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ่เคนะคะ
ใหม่ ที พักแขนเนี่ยใหม่นุ่มมากๆเลยพี่นิวดูดิ
ใช่นะคะ
แล้วคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับก็คือเป็นแอร์ดิจิตอลนะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้6
ค่ะ ค่ะ
speed นะเครื่อง 2.8 นะเฮียย้ำนะเป็นตัวท็อปไม่ใช่
ค่ะ
2.4 นะ
ค่ะ
นานๆจะมาทีนะบอกได้เลย 2.8 หายากเพราะคุณออกป้ายแดงราคามันสูงกว่า
อืม
2.4 เยอะ
ค่ะ
ก็นานๆจะมีเข้ามาประหยัดไปครึ่งคัน
ค่ะก็คือ confirm คันนี้ถึงเลขไมล์นี้จะหลักแสนนะคะแต่สภาพกริบมาก เปิดห้องเครื่องแล้วก็คือประทับใจนะคะเพราะว่ารถคันนี้ค่ะ
คือมองง่ายๆ SCC ขายรถสวยอยู่แล้วนะครับคานหน้าเดิมนะรอยน็อตไม่เคยแกะนะเพจเดิมมกอยู่ครบน็อตฝาโปรงน็อตแก้มตะเข็บฝาโปรงติ๊กเกอร์ใต้ฝาโปรงเดิมหมดเลย
ค่ะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า basic ของเราคือรถต้องเดิมสติกเกอร์ต้องครบ
เราขายรถสวยรถเดิมอยู่แล้วนะก็คือเหมือนที่บอกว่ารถป้ายแดงมือเดียววิ่ง
ค่ะน็อตต้องห้ามขยับ
150,000 กิโลเข้าศูนย์ทุกระยะประหยัดไปครึ่งคันตัวนี้พี่นิวเครื่อง
ค่ะ ใช่
2.8 พี่นิวว่ามันแรงไหม
จริงๆแล้วก็น่าจะแรงใกล้ๆกับ 3,000 ไหมคะพี่บีฟ
จริงๆมันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่คนออกน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่คนออก
ค่ะ
2.4 กันเพราะว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็ราคาถูกด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่
แต่พอไป 2.8 เนี่ยแรงม้าขึ้นเป็น 177 แรงม้า 420 นิวตันเมตรนะ
อืม
แรงนี่มหาศาลเหลือๆเลยขี่โคตรมันเลยอ่ะเครื่องตัวเดียวกับ
ค่ะ
Fortuner 2.8 ตัวท็อปอ่ะ ใครหาอยู่ก็น่าเข้ามากๆเลย
แต่ body น่าจะเบากว่า Fortuner ก็แสดงว่าน่าจะขับมันกว่าไหม
จริง จริงๆก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดินทางได้ขนของได้ลุยๆได้ก็คนละสไตล์กัน
ค่ะ ได้เลยค่ะ คันนี้ป้ายแดงราคาเท่าไหร่คะพี่บิ๊บขา
ตัวนี้ 2.8 ออโต้ Rocco ปี 2018 ตัวท็อปป้ายแดงตอนนั้น 1,150,000 บาท SCC ขายเพียง
มา 639,000 บาทค่ะ
ประหยัดไปครึ่งคันนะครับกับค่างวดเหลือเพียง
ค่ะ 10,800 บาทตลอดสัญญาค่ะ
ก็ฝากท้ายคลิปหน่อยครับพี่นิว
ค่ะถ้าเกิดใครนะคะอยากจะไม่พลาดกับรถสวยๆราคาโดนๆนะคะสาระดีๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องคุณสามีรีวิ
มีรีวิ วขอบคุณนะครับ
ว ขอบคุณค่ะ